ตั้งแต่เราไปอยู่กรุงเทพ เราเริ่มใช้เงินฟุ่มเฟือยโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเสื้อผ้าแฟชั่น ร้านอาหารตามเทรนด์ต่างๆ และอื่นๆ อีกร้อยแปดพันอย่าง จนเราหลงลืมชีวิตสาวภูไทที่เราเคยเป็น เราเลยอยากย้อนกลับไปช่วงชีวิตสาวภูไท ชีวิตที่ตอนนั้นเราก็มีความสุข ไม่แพ้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือยตอนนี้เลย ชีวิตสาวภูไทที่แทบไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาท เพราะอะไร พวกเราอยู่กันยังไง แล้วทุกคนจะหลงรักเสน่ห์ของอำเภอดงหลวง และคนภูไทค่ะ
สวัสดีค่ะมินตันดิ๊งด่องนะคะ เราก็อยู่ที่มุกดาหารนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก ตอนนี้คือเช้ามากเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะมินตันจะพาทุกคนมาดูไลฟ์สไตล์ชาวภูไทคนดงหลวงนะคะ ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ แล้วก็ไหนๆก็แบบทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วมินตันก็เลยแบบใส่ธีมชุดภูไทไปเลย ไม่ได้ใส่คนเดียวนะคะ ทุกคน นี่มากันเป็นธีมเลยนะคะ นี่ข้าวแล้วก็ปลูกเองนึ่งเองกินเองนะคะโอ้โหทุกคน
ใกล้จะได้แล้วมั้งเนี่ย
หอม หอมหอมพริกเราก็ปลูกเองนะคะ ทุกคน คือที่เนี่ยเขาจะแทบจะไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนดูดิ ทุกคนรู้จักไหม มันคืออะไร มันคือต้นตะขบนะฮะ หอม คือมินตันคิดถึงมากตอนเด็กๆอ่ะ มินตันแบบสิงต้นตะขบอยู่เลยอ่ะ นี่เดี๋ยวมินตันจะกินนะ หวาน เดี๋ยวมินตันจะพาทุกคนไปทำอาหารแบบไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะคะ ไปดูกันค่ะ ทุกคนคะคุณพ่อร้องเข้าซีนอยู่นะคะ เฮ้ย อันนี้พ่อแบบว่ามาเก็บมะม่วงเอาไปกินนะคะ นี่อุ้ยลูกนี้น่ากินนะ ได้ละหนึ่งอย่างกับข้าว ตัว
ไปเยอะเลย
เพราะกับข้าวมื้อเช้าเฮานะพาไปหาแน่แล้วกินเพิ่มมื้อนี้
แม่ต้มมะเขืออยู่เอาไว้ซุปมะเขือแล้วก็คั่วแมงแคงพอไปเก็บมา
เฮ้ยทุกคนเราจะได้กินซุปมะเขือนะคะ แล้วก็คั่วแมงแคงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าแมงแคงเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงค่ะทุกคนนี่ทุกคนคะนี่ปลูกฝั่งนั้นไม่พอฝั่งนี้ก็ยังปลูกนะคะนี่ เก็บผักซีลาวกันทุกคน
พักก็ได้เด็ดเอาก็ได้
แค่นี้ก็พอแล้วนะคะทุกคน
เอาต้นหอม
มีมะละกอด้วยนะคะ แล้วมะละกอเขาก็แบบว่าจะช่วยในเรื่องแบบว่าระบบขับถ่ายนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะระบบขับถ่ายดีนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนโมโมโกะตามินโตะนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของมินตันเองนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยปรับสมดุลในร่างกายให้แบบระบบเผาผลาญดีนะคะ ช่วยแบบว่าควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ ทุกคน ผิวเนียนดีจริงๆเลย
やめてください。
เสร็จแล้วนะ เย้ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปปอกกินนะคะทุกคนเหลืองอ่องต่อง อีพ่อไอ้เพ้อเนี่ยนะ
ซ่อมมองเอาปลามาปิ้ง
เลยแต่พักโพดเราก็ต้อง
หาปลามาเสริม
เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการลงหมองกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะไปลงตะข่ายดักปลาโดยที่ไม่ต้องเปียกน้ำนะฮะ
เอ็นเนอร์เลฟเหรอ
เดี๋ยวมีวิธีพอมีโย
เดี๋ยวจะบอกว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำแต่ให้น้องลงน้ำใช่ไหม
เออโอเคได้ โลมาโดดน้ำมา
ไปลงโดดน้ำไปหาปลา
โดยเฉพาะมีต้องเปียกไงให้ลูกลงสิ้นก็ลงหมดเลย
งงไหมคะไม่รู้ว่าเขาเล่นมุกกัน และนี่คือวิธีการจับปลาแบบไม่ลงน้ำนะคะ
ไปชุดมุมเลย
ทุกคนคะมินตันคิดว่าไม่ได้ปลาแน่เลยอะ
แพ้คอยป้อนลงนะ
อ๋อค่อยๆใช้ไม้เป็นตัวแทนทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราลงไปเราจะเปียก
น้อยไป ปล่อยนะปล่อยลงมันนี่ปล่อยลง
คันมีได้นี่น่าจะพิจารณาโตใหม่เลยเด้อเพราะว่าขนาดคลิปหาปลาก็ยังไม่ได้เผยเลย
ติดแล้วนี่
ฮะ มีไหมลุ้น เอาฟังเขามันขึ้นโลงค่ะ อีพอสิเหลือว่าติดนะ อ้าว
มันหลุด
ไหนบอกติดนะเสียนหาปลานะ
เมื่อกี้ติด3ตัวแต่มันหลุด
อีพอสิหาปลาเขากินได้อยู่บ่เนี่ยเขาเยอะเขาแล้ว เขาเยอะเขา
หลุดไปได้ไม่ลงมันจะหลุด ได้แล้ว
อุ้ยสองตัวอุ้ยทุกคนไม่เคยจับปลาได้ตัวใหญ่เท่านี้มาก่อน
โอเค เราไปทำกับข้าวกินกัน
นี่เราได้ปลาแล้วเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันค่ะทุกคน
คลิปนี้พ่อไม่เสียหน้า
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าฝั่งแม่ทำอะไรไปถึงไหนแล้ว ซิเลอร์แม่เอ็นฮอตเซอร์และ
ร้อนมะเขือ
ล่ามะเขือนะคะ
กำลังสุกแล้วแล้วเนี่ย
นี่ทุกคนแมงแคงที่พูดถึงคือหน้าตาอย่างนี้ค่ะ นี่ รูปทรงมันก็จะแบบนี้
ไม้ไผ่ที่เชียร์ ไอเดียในที
ไม่ได้กินนานหลายปี เป็นมัน ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาทำมะม่วงยัดโบกกันนะคะ เวลากินมะม่วงยัดโบกมันจะเลอะนิดนึงนะทุกคน โอ้ย นี่อันนี้คือมินตันแบบว่า ต้องทำอย่างนี้นะคะทุกคน ให้มะม่วงมันเข้าข้าวเหนียวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูกินให้ดู จริงๆข้าวเช้ามินตันกินเท่านี้ก็ได้นะ บอกเลยนะคะว่าธรรมชาติออร์แกนิก โอ้โห
ต้องไปเอาเมล็ดออกก่อน
มะหุ่งจากธรรมชาติ เดี๋ยวมารีวิวกันว่ามันสิหวานบ่ แซ่บกว่าอยู่กรุงเทพอีก มันสุกคาต้นไงมันก็เลยหวาน
พาไปตังพาเขาไป เสร็จแล้วเลย
ถูกแล้วอะ
เอาไป
มาเด้อกินข้าว กับข้าวก็พร้อมแล้วนะคะทุกคน นี่กับข้าวของเรา ก็มีปิ้งปลานะคะ อันนี้แมงแค
ยับไป
งแล้วก็อันนี้ต้มข่าต้มผักนะคะ
ขาตุ้ม
ก็อันนี้เจียวบักเขีย กินข้าว
ไม่ใช้เงินสักบาท
นี่
มาครับกินข้าว
นี่นะทุกคนดูคำข้าวนี่นะ เราจะคุยมะเขือให้ดู
โยปาน
รสชาติปลา หอม มากๆ ไม่คาว คือแบบมันสดอะทุกคน คือแบบเอาขึ้นจากหนองมาแล้วก็ ทำการปิ้ง มันก็เลยแบบ อร่อยอะ
ปลามันสดไง
ก็นี่แหละค่ะทุกคนวิถีบ้านๆชาวภูไทยนะคะ ได้กินของจากธรรมชาติสดๆ ได้อยู่กับธรรมชาติแถมยังมีที่ถ่ายรูปตั้งเยอะด้วยนะคะทุกคน คือปกติแล้วมินตันอยู่กรุงเทพนี่คือไม่ค่อยมีที่ถ่ายรูปเท่าไหร่เลยอะแต่ว่ามาอยู่นี่ก็เดี๋ยวรอดูรูปสวยๆนะคะ
เนี่ย
พักเลยนั่น
ไอ้บก คนที่จะมาจีบลูกสาว ต้องพกไอ้นี่มาด้วยนะ
พกมาฝากอีพอแมันบ่
แก้ช้ำใน
กินเองวะ
กินเอง
เก็บเป็นกินเอง ถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ อยากเห็นพวกเราทำอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะ บ๊ายบาย
เอาแม่ด้วยไหม
เอาแม่ด้วยไหม ดันสอง
พี่น่ารักน่าหยิกชะมัดแต่พี่ยังไม่รู้ว่ามีคนหนึ่งกำลังแอบชอบอยู่ นั่นก็คงเป็นหนู I love you แค่อยากจะบอกว่าหนูนั้นชอบไง ยกให้เลยไปทั้งใจ